น้องป่านน้องป่านวันนี้มีงานอะไร
งานสานฝันค่ะ
งานสังสรรค์ สังสรรค์เกี่ยวกับอะไรเห็น
สานฝัน
สารฝันสารฝันโรงเรียนบางบัวทองเหรอ
เป็นงานโรงเรียนดอทบัวบาน
อ๋อ อ๋อมันเป็นการฉลเอ่อฉลองปิดเทอมใช่ไหม อ่าเดี๋ยวปิดเทอมปีหน้าน้องน้องป่านก็เป็นพี่ใหญ่แล้วสิ อ่าขึ้นอ่าขึ้นป
ดีใจ
.หก แล้วใช่ไหม
ดีใจเพราะหนูจะได้นั่งโต๊ะใหม่กับเพื่อนสนิท
อ๋อเหรอโอ้ดีจังเลยเนาะ <laughs> คอนเน่มาชูนิ้วอะไรอ่า
และตอนมหนึ่งหนูก็จะได้เข้าโรงเรียนเดียวกันกับพี่คอนเน่ด้วย
อ๋อคอนเน่อันนี้น้องคอนเน่แดนเซอร์คู่ใจน้องป่านคนนู้นอ่า
ไม่อย่าเลิกอย่างนั้นอย่างเดียว
อ่ะคนนู้นน้องขนุน อ่ะน้องขนุนโบกมือทักทายหน่อยอ่ะน้องขนุนนี่แดนแดนเซอร์ แดนเซอร์คู่ใจกับน้องอีกสองคนไม่รู้จักชื่อ
พี่เตยพี่ลม
อ่า อ่านี่แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์น้องป่าน ครับ อ่าวันนี้น้องป่านแต่งตัวสวยน่ารักเลยแต่หนูจะร้องเพลงอะไรบ้างลูก
ก็ร้องเพลงนักร้องป้ายแดงนักร้องนักเลงคาถาเรียนเก่ง
คาถาเรียนเก่งด้วย
และเรียกผู้พวงมาลัยน้ำใจ
มาลายน้ำใจด้วยโอ้โหหลายเพลงเลยแล้วมีเต้นเต้นด้วยใช่ไหม
เต้นเกาหลี
อ๋อมีเต้นเพลงเกาหลีด้วยโอ้โหเดี๋ยวต้องคอย
พี่ป่าน้องเจอคุณตาแล้ว
ต้องคอยติดตามกัน ครับ เมื่อกี้มันมีเรียกอะไรนะรางวัล ป๊อปอ๋อ
Popular vote
Popular vote
ก็คือขวัญใจโรงเรียนด้วย
ขวัญใจโรงเรียนคือ
มีถ้วยรางวัลให้
มาจากอะไรฮะ
มาจากดอกไม้ที่โรงเรียนเขาขายแต่ต้องเป็นที่โรงเรียนเขาขายเท่านั้น ถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งในโรงเรียนหรือใครคนใดคนหนึ่งในชั้นน่ะ ได้ Popular vote หรือว่าดอกไม้ที่โรงเรียนขายเยอะที่สุดก็จะได้เป็นขวัญใจโรงเรียนกับขวัญใจของ ห้อง
อ๋อขวัญใจโรงเรียนกับขวัญใจห้อง อ๋อไหนไหนดูที่ดอกไม้อ๋อนี่ อ๋อนู่นนู่นดอกกุหลาบนู่นใช่ไหม
คุณแม่ แกนักร้องป้ายแดงยังไม่ได้แกะคิดข้าวเองเลย ที่หนูนั่ง
แกจะอยู่ฝั่ง
อ้าวตอนนี้เรามาดูน้องป่านซ้อมก่อนจะขึ้นแสดงมินิคอนเสิร์ต
อะไร ต่ออย่างนี้ก่อน
ที่งานเวทีโรงเรียน
แล้วหนูอยู่ไหนอะหนูอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหน้า
คนนี้ไปอันนู้นหน้าเวทีนะ อันนู้นหน้าเวทีนะ
ไงหันหน้าไปนู้นเลยหน้าเวทีทางนู้น
หน้าเวที
อันนู้นหน้าเวทีนี้ หน้าเวที
เร็ว คนนี้
<laughs> เด็กๆแล้วมันก็จะป่วนๆนิดนึง
เฮ้ยถ้าดนตรีว่างๆหนูเต้นตามพวกพี่เขาได้ไหม
หมุนเลย ทำสามรอบ
เมื่อได้ยินเสียงเพลงแว่วบรรเลงจากวิทยุดังมา
แม่กางเกงช้าง
โอ้ว่าเด็กบ้านนาในอุราก็สั่นเต้นหวั่นไหวอยากเป็นนักร้องชื่อกองเมืองไทย บอกลาแม่พ่อเลือกโทรพาไป เมืองหลวงกรุงไกลเสียงโชคเสียงชัยเข้ามาในวงการแม่นี้บวกหนึ่งเหรอ
สามทีกัน ทำงี้
ที่บวกหนึ่งเหรอ ได้มาเป็นนักร้องในเมือง
อะไรทำดิ
หนูร้องบวกหนึ่ง สมมาสมดังใจ
บอกฮาด้วยเอาเพลงอะไร
เพลงนี้
ทำงี้ได้ไหมไอ้ท่าอะไร
ต้องสันสวัสดิค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
จากไป
กลับที่เดิม
แค่ไหน
แค่นี้แหละ
ใช่ไกลอยู่ที่แฟนแม่
หนึ่งสองหมุน หนึ่ง สอง
หมุน ออกไปถึงจุดหมาย
ไม่เลย
ได้ที่
เดี๋ยวหนูนำ
ลาเขียวฝ่ายแดงโทกำลังเย็นใจ
ไม่หมุน
ไม่ขอมากมายแค่เศษเสี้ยวใจของแฟนเพลงก็พอ
ทำงี้หมุน อ๋อ เคยเห็นปะ อย่างงี้ดิ
<laughs> อันนี้ท่าพิเศษเหรอ
ถอยไปเลย โอ้ยโอ้ย ใครสั่งให้ทำแบบนั้นวะ มา
จากไปได้แค่
ทำท่าแบบสลัดได้
ไหนแล้วอ่ะ มามันที่หลังป่านใช่ไหม
หนึ่งสองสองสามสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
ยิ้มไปเลย
ได้ยินเสียงเพลงแว่วบรรเลงจากวิทยุดังมา
ถ้าขนมท่านี้ไม่สอนจำไม่ได้ ท่าตรงเนี้ย
โอ้ว่าเด็กบ้านนา
เอาไงเอาไงเอาไง
จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะ
<laughs>
วันนี้นะคะแล้วก็มาพบกับ channel บาร์ มาแสดงโชว์นะคะที่งานโรงเรียนนั่นเองงานโรงเรียนป่าน
ที่ไหน ที่ไหน อ่าอยากอยากเข้ากล้องต้องไปอยู่ข้างหลังดิไปอยู่ข้างหน้าจะมองเห็นได้ไง <laughs> อ๋อตอนนี้ตอนนี้เตรียมอยู่หลัง
ตอนนี้เตรียมตัว เราไปแอบดูกันมา
อ่าเตรียมตัวเตรียมตัวอยู่หลังเวทีใช่ไหมอยู่ข้างเวที
ต่อบักแตงโม
เหรอตัวแตงโม
ตอนนี้ชุดที่สองแล้วค่ะ เราโชว์ชุดที่สี่
เหรอ เราเราเราพวกหนูต่อต่อจากนี้กันใช่ไหมน้องน้องป่านแสดงต่อจากนี้เนาะ
ไม่เราชุดที่
หนูแสดงเป็นคอนเสิร์ตมินิ
อ่าเป็นมินิคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะ
ไปเลย
ท่านผู้ปกครองน้องป่านนะครับโดยเฉพาะคุณแม่กับคุณยายนะครับแล้วก็น้องป่านที่วันนี้น้องป่าน ตอนนี้รอรอประเมินนักเรียนพระราชทานนะครับประกาศผลแล้วก็เมื่อวานนี้ผมเข้าไปในเฟซของน้องป่าน เมื่อวานนี้ไปประกวดที่ที่หัวหินมาใช่ไหมลูกเป็นยังไงบ้างลูกไหนบอกให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆเพื่อนๆได้ฟังด้วยเป็นไงผล
ค่ะก็การแข่งขันเมื่อวานนี้นะคะ เป็นการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ เป็นการประกวดชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนพรัตน์ค่ะ ซึ่งก็เมื่อวานนะคะก็เป็นการออดิชั่นซึ่งหนูก็ติดหนึ่งในสิบเมื่อวานด้วย
อ๋อเอาขอเสียงปรบมือด้วยครับผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายแล้วนะครับโอ้สุดยอดมากเก่งจริงๆเลยนะครับมานี่อันนี้เป็นศิลปินตัวน้อยนะครับตัวน้อยเข้าไปในเฟซได้ใช่ไหมลูกเฟซชื่ออะไรนะ
ขอบคุณค่ะ ป่านปานชีวา
อ๋อเข้าไปในเฟซป่านปานชีวามงศิริใช่ไหมลูกนะหรือเข้าไปใน YouTube ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมลูก
ค่ะ ถ้าเข้าไปใน YouTube ก็ต้องพิมพ์คำว่าปานชีวา Channel
อะไรนะลูก
ถ้าเข้าไปติดตามใน YouTube ก็ต้องพิมพ์คำว่าปานชีวา Channel ค่ะ เป็นช่องของหนูเอง
อ๋อต้องพิมพ์คำว่าปานชีวา
Channel
Channel ด้วยนะครับนะเข้าไปใน YouTube นะครับเปิดเข้าไปใน YouTube เสร็จพิมพ์คำว่า
ปานชีวา Channel ค่ะ
ปา ปานชีวา Channel อ๋อโอเคนะครับใครมีใครจะมอบรางวัลให้กับน้องป่านมีไหมครับนะน้องป่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่จะได้รับรางวัลด้วยนะครับรับรางวัลถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลห้าร้อยบาทเอาเมื่อกี้นี้ตกคุณครู เก็บมาเดี๋ยวไปให้ข้างล่างรับนะลูก นะไปให้คุณครูนะอ่ะช่วงนี้ขอเสียงปรบมือกับน้องป่านปานชีวามงศิริด้วยครับที่มาสร้างสีสันให้กับทีมงานแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจน้องๆแดนเซอร์จากต่าง
อ่าตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้วเตรียมเปลี่ยนชุดแล้วเตรียม
Baby
เตรียมเต้นแล้วเต้นเพลงอะไรลูกเต้นเพลงอะไรน้องป่าน
เต้นเพลง Blackpink ค่ะ
แบทพีท
Blackpink
แบ็คพิงอ๋อ
ดาวชมพู
เพลงเกาหลีเหรอ
อ่าฮะในนั้นมันมี
อ๋อ
โค้ชเป็นใครอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีอังกฤษเกาหลีปนกันไปเรื่อยๆและชื่อเพลงก็คือ
โอเคเกาหลีปนกันอ๋อหนูหนูใส่ชุดนี้
As if it's your last
อ๋อหนูใส่ชุดนี้เต้นเลยใช่ไหม อ๋อเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว
โอเคทีนี้ลงไปก่อนดีกว่า
อ่าลงไปลงไปทานข้าวข้างล่างเนาะ
อย่าลืมนะเตย
ไป
ถึงดูจะร้ายแต่ก็รัก ก็ยากมา
เคยเป็นเป็นถึงผู้ปกครองเป็นเป็นเป็นเดือน
ไม่ฟ้องค่ะตอนเรามาฟังเรามาเต้น
เฮ้ยเราว่า
ใจ
เออเอาเจ๊ น้องป่านอยู่กับเพื่อนนะ
อ้าววันนี้ซ้อมเต้น เตรียมจะขึ้นเวทีแล้ว
ถึงกี่โมงอ่ะ
สงสัยวันนั้นต้องเอาแอร์จริงๆนะ
มากที่สุดนะครับ โอ้โหน้องป่านคนเดียว ตายแล้วน้องป่านต้องช่วยด้วยหรือเปล่าน้องป่าน เอฟ ซี มาเองนะครับเพราะว่า น้องป่านเขามีแฟนคลับมากมายทั่วประเทศนะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ น้องป่านโอ้โหรับไหวไหมน้องป่านเดี๋ยวคุณครูต้องช่วย นะครับน้องป่าน ช่วยช่วยน้องป่านด้วยลูกช่วยน้องป่านโอ้โห เอฟ ซี มาเองนะครับ
เดี๋ยวลงมานับก่อนนะก่อนนะคะนับคะแนนก่อนนะคะ
ครับผม ถ้าเกิด F ถ้าเกิดน้องป่านไม่ได้นี่ เอฟ ซี จะต้องพิจารณาตัวเอง โอ้โหสุดยอดเลยน้องป่านอ่ะ เอาเลยเอาเลยถ่ายยังเอาถ่ายแล้วลงไปนับคะแนนลูกโอ้โห มอบให้จากท่านผู้อำนวยการนะครับต่อจากการแสดงชุดนี้นะครับแล้วก็จะมีจับรางวัลรอบสุดท้าย นะครับปีนี้เราจะเลิกเร็วนะครับ คิดว่าน่าไม่เกินสองโมงครึ่งเราก็จบนะปีนี้เลิกเร็วอ่ะ
อ่ะต่อไปเป็นการแสดงเทควันโด
ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงเทควันโดของนักเรียนได้แก่ น้องน้ำหวานป หนึ่งทับสองนะครับได้ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลสามร้อยบาทน้องน้ำหวานนี่คุณพ่อคุณแม่อยู่มาเชียร์อยู่ครบต่อไป อย่างที่บอกแล้วท่านผู้ปกครองคงเห็นแล้ว ดอกกุหลาบแต่ละชุดการแสดงยิ่งแสดงคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตด้วยแล้วโอ้โห แฟนคลับมากมายยิ่งมาเต้นกับเพื่อนด้วยแล้วและยิ่งมีอะไรนะ เอ่อ ช่อดอกไม้อีกนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี น้องป่านทุกๆคนนะครับที่ นะครับมาให้น้องป่านได้มีวันนี้ถ้าไม่มี เอฟ ซี น้องป่านก็อะไรอ่ะอาจจะไม่โด่งดังถึงขนาดนี้เพราะว่า เอฟ ซี นั้นมีส่วนช่วยให้น้องป่านช่วยกันผลักดันให้น้องป่านนะครับวันนี้ได้แสดงศักยภาพของตัวเองนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณในนามของผมเป็นครูก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นะครับขอขอบคุณไว้ณที่นี้ที่ท่านให้ความเอ็นดูน้องป่านให้การสนับสนุนน้องป่านเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากน้องป่านปานชีวาพงศิริได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ส่วนรองส่วนชมเชยนะครับเดี๋ยว คุณครูจะ มอบให้ต่อไปนะครับคุณครูจะมอบให้ต่อไป นะครับในวันประกาศผลสอบเพราะว่ามีรายชื่อแล้ว